ตลาดรถยนต์อาเซียน พลิกผันเกมกันดุมากแข่งกันเดือดจนกระทั่งตอนนี้รถ อี วี เนี่ยนะครับแบรนด์จีนกับแบรนด์เวียดนามเนี่ยครองตลาดอาเซียนขึ้นมาเรื่อยๆในขณะที่ส่วนแบ่งรถสันดาปเนี่ยก็ทรงตัวและอาจจะลดลงอีกต่างหากครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail ตลาดรถยนต์อาเซียน พลิกผันเกมกันดุมากแข่งกันเดือดจนกระทั่งตอนนี้รถ อี วี เนี่ยนะครับแบรนด์จีนกับแบรนด์เวียดนามเนี่ยครองตลาดอาเซียนขึ้นมาเรื่อยๆในขณะที่ส่วนแบ่งรถสันดาปเนี่ยก็ทรงตัวและอาจจะลดลงอีกต่างหากครับ ท่านผู้ชมครับ Counterpoint Research นะครับเป็นสำนักวิจัยด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ชื่อดังนะฮะเขาก็มีการทำบทสรุปผลสำรวจเกี่ยวกับภาวะตลาดรถยนต์นะครับโดยเฉพาะในเอเชียแล้วก็อาเซียนซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดรถยนต์ในอาเซียนจบไตรมาสที่หนึ่งแล้วก็ผลสำรวจก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยระหว่างรถ อี วี กับรถสันดาปนะครับอ้าวถามท่านผู้ชมเลยนะครับ รถคันใหม่ที่ท่านผู้ชมจะซื้อใช้ต่อไปเนี่ย ยังคงเป็นรถ อี วี หรือรถน้ำมันส่ง ถ้าใครคิดว่าจะซื้อรถ อี วี ก็พิมพ์ อี วี ครับถ้าใครคิดว่าจะซื้อรถน้ำมันก็พิมพ์น้ำมันแค่นี้พอนะฮะคำถามผมคือว่ารถคันใหม่ของท่านผู้ชมที่จะเปลี่ยนต่อไปเนี่ยรถคันใหม่เลยนะจากนี้ไปเนี่ยนะฮะจะซื้อรถ อี วี หรือซื้อรถน้ำมันส่งเลยนะครับ Counterpoint Research สรุปออกมาอย่างนี้ครับว่าในไตรมาสที่หนึ่งของรถในตลาดรถอาเซียนนี่นะครับปรากฏว่ายอดขายตลอดจนสัดส่วนของรถ อี วี ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะฮะเพิ่มสูงขึ้นและปรากฏว่าทำมาทำไปนะเอาแค่เฉพาะใน segment รถ อี วี นะฮะกลายเป็นสองยี่ห้อนี้ที่ครองตลาดรถ อี วี ในภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศก็คือหนึ่ง บี วาย ดี จากจีนแผ่นดินใหญ่ไอ้แบรนด์ที่สองนี่คืออะไรทราบไหมฮะ VinFast จากเวียดนามครับเหลือเชื่อนะฮะ แทนที่จะเป็นแบรนด์อื่นๆของจีนเนี่ยนะฮะ ซึ่งน่าจะมีส่วนแบ่งขึ้นมาเป็นอันดับสองกลับไม่ใช่ครับกลับกลายเป็นรถ อี วี แห่งอาเซียนก็คือ VinFast จากเวียดนามมาเป็นอันดับที่สองนะฮะอ๋อน่าสนใจเลยทีเดียวครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะส่วนแบ่งตลาดของรถยนต์เครื่องสันดาปหรือรถน้ำมันในอาเซียนเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนญี่ปุ่นเขาเป็นแบรนด์ที่ครองตัวนี้มานานเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะหดตัวลดลงรวมถึงแบรนด์รถสันดาปจากเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ถามว่าตรงนี้ Counterpoint Research ก็เปิดว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ที่อยู่ในตลาดอาเซียนเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบรนด์สัญชาติจีนซึ่งนำโดย บี วาย ดี นะครับทีนี้เรามาดูสัดส่วนตรงนี้ปรากฏว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในทางไหนรู้ไหมฮะ มันน่าจะเริ่มการอิ่มตัวเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าในปีนี้บอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อี วี ที่ขายในอาเซียนเป็นแบรนด์จีนนะครับแต่สัดส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับลดลงจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แสดงว่า รถ อี วี ที่แบบว่ามาและสนุกตื่นเต้นในช่วงประมาณปี สอง ปีก่อนหน้านั้นใช่ครับดูเหมือนมันจะเป็นของใหม่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นตลาดรถยนต์ใหม่และดูเหมือนว่าจะเป็นผู้บริโภคในอาเซียนนั้นตอบรับและชอบที่จะนำเทคโนโลยีอยู่ใหม่ๆเนี่ยนะฮะมันเริ่มผ่อนคลายลงแล้วใช่หรือไม่มันสะท้อนจากตัวเลขนี้ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ อี วี ขายในอาเซียนเป็นจีนพอมาถึงปีนี้ในไตรมาสที่หนึ่งปรากฏว่าเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญก็ปรากฏว่าถามว่าตลาดไหนล่ะครับที่ตอนนี้ขายดิบขายดีกับอาเซียน <laughs> ไทยนั่นเองครับนะฮะ Counter Research บอกว่าประเทศไทยนั้นกลายเป็นตลาดผู้นำแห่งการรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตลาดรถ อี วี ได้เร็วและก้าวกระโดดที่สุดในอาเซียนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะผู้ผลิตรถ อี วี สัญชาติจีนเนี่ยนะครับ Counter Research ยังบอกไปเลยนะครับว่าตอนนี้แบรนด์จีนส่วนใหญ่ก็เริ่มลงหมุดลงหลักปักฐานเปิดหน้าดินทำโรงงานกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นไปตามมาตรการส่งเสริมรถ อี วี สามจุดห้า ในปัจจุบันที่ใช้กันอยู่จริงๆมันมีรากฐานมาจากมาตรการรถ อี วี สามจุดศูนย์ ของรัฐบาลชุดที่แล้วคือนำเข้ามาเท่าไหร่ต้องผลิตชดเชยในสัดส่วนที่ได้กำหนดไว้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับนี่ฮะมันจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็เห็นสภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่ารถ อี วี จากจีนที่เข้ามาซึ่งอยู่ในลักษณะของการนำเข้าเนี่ยจะต้องเร่งระบายสต็อกออกให้หมด ก่อนที่รถ อี วี แบรนด์จีนที่ผลิตในประเทศไทยก็จะเริ่มเข้าสู่สายพานการผลิตและจะออกมาในช่วงประมาณไตรมาสที่สามปีนี้เราจึงได้เห็นอาอาการกริยานะครับเราจึงได้เห็นอาการของการเลยครับลดราคาของแบรนด์รถ อี วี อย่างชนิดที่บางคนบอก ตื่นอกตกใจบางคนบอกสะเทือนใจบางคนบอกไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับจนเกิดวลีอะไรนะซื้อก่อนประหยัดกว่าหรือซื้อที่หลังประหยัดต่ออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ ดังนั้นเองนี่นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตของแบรนด์สัญชาติจีนโดยเฉพาะรถ อี วี เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นมากเลยนะครับและที่สำคัญก็คือแบรนด์ที่สองที่เป็นแบรนด์ที่สอง อี วี ที่ครองตลาดในอาเซียนเนี่ยกลับกลายเป็นของ VinFast ซึ่งก็เหลือเชื่อ เพราะ VinFast เองเนี่ยกำลังการผลิตเขาดงเขาไม่ได้ใหญ่โตถึงขั้น บี วาย ดี หรอกครับหรือว่าเทียบเคียงกันแล้วก็อาจจะอยู่ในลำดับประมาณอันดับสาม สี่หรือห้าในสิบอันดับแรกของรถรถ อี วี สัญชาติจีนก็เป็นไปได้นะฮะแต่ปรากฏว่า VinFast เนี่ยกลายเป็นแบรนด์อันดับสอง ที่สามารถครองตลาด อี วี ในภูมิภาคอาเซียนได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้โอ้แบรนด์ อี วี เนี่ยเติบโตถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนแบ่งเป็นแบรนด์รถ อี วี อันดับสองในอาเซียนคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย อี วี ในตลาดอาเซียน โอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะขณะที่ บี วาย ดี เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในตลาดอาเซียนยอดขายเขา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถ อี วี ในอาเซียนก็แสดงว่าห่างกันประมาณร่วมๆเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดและเติบโตได้เร็วเหมือนกันสำหรับรถ อี วี แห่งชาติอาเซียนต้องพูดอย่างนี้นะฮะเพราะว่าใน สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยไม่มีประเทศไหนผลิตรถ อี วี ที่เป็นแบรนด์เรียกว่า National Brand อี วี เลยเหมือนอย่างเวียดนามเพราะเวียดนามเขาบอกเลยว่าเขาตั้งแบรนด์ของเขา VinFast และนี่ก็ถือเป็นแบรนด์อาเซียนประเทศแรกด้วยซ้ำและโดยเฉพาะในไตรมาสที่หนึ่งซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดเฉพาะในกลุ่ม อี วี ของอาเซียนนะเขา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสอง บี วาย ดี เนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่งนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าจะมองต่อไปก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของตลาดรถ อี วี ก็จะส่งผลต่อตลาดของรถน้ำมันในอาเซียนเช่นเดียวกันนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะว่ารถยนต์คันใหม่ต่อไปที่ท่านผู้ชมจะเปลี่ยนจะซื้อมาใช้ จะซื้อ อี วี หรือซื้อรถน้ำมันถ้าใครซื้อรถ อี วี ก็พิมพ์ อี วี ถ้าใครซื้อรถน้ำมันก็พิมพ์รถน้ำมันแล้วส่งมานะครับ